สวัสดีครับ
วันนี้ครูจะอยู่ในชุดสีดำครับ
วันนี้เรามาอยู่ที่โรงเรียน
บ้านทุ่งนา
บ้านทุ่งนา
ตาปิน
ตาปิ่นนะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมดีๆนะครับ วันนี้เราก็ต้องมาอยู่กับท่านผอ.นะครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ ครับ แล้วก็วันนี้ก็มีศิลปินดารามาร่วมกิจกรรมกันมากมายพี่ออยธนภัทรนะพี่โจอี้ หลายๆท่านนะครับ
พี่มอกระจาย
แล้ววันนี้เราจะมีการมอบ หลายๆอย่างนะครับ มี ฟุตบอล อุปกรณ์กีฬา แล้วก็อาหารกลางวัน แล้วก็เตียงนะครับ งานนี้นะครับก็อยากจะให้เรียนถามท่านผอ.กิจกรรมวันนี้คืออะไรครับ
อ๋อเป็นการแข่งขันกีฬา นะคะของอบจ.ลีกแล้วก็วันนี้ก็ได้รับการอนุเคราะห์นะคะจากทีมดารา
ครับ
ที่มาสนับสนุน สิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์กีฬา เงินทุนสำหรับอาหารกลางวันนะคะแล้วก็
ครับ
เตียงใช่ไหมคะ
หลากหลาย อ๋อครับครับมีเตี
เตียงนะคะ ค่ะ
ยง
ในนามของผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งนาตะปิ่นนะคะ ชื่อนางสาวสายฝนแก้วศรีทองนวลนะคะ
ครับ
ก็ขอขอบคุณนะคะ คุณโจอี้เชิญยิ้มนะคะคุณออยธนภัทรนะคะคุณหลงภาคภูมินะคะแล้วก็เพื่อนๆดาราทุกท่านนะคะที่มาช่วยเป็นจิตอาสานะคะในการพัฒนาโรงเรียนในครั้งนี้ก็ขอขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
ครับ
ก็เห็นมีกิจกรรม ก่อนหน้านี้คือนักเรียนมีเตะฟุตบอลด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีรายการ
ค่ะเป็นของฟุตบอลอบจ.ลีกค่ะ
อะไรครับ อ๋อเป็นบอลลีกใช่ไหมครับ
ของค่ะบอลลีกขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะโดยท่านบุญชูจันทร์สุวรรณค่ะเป็นผู้
ครับ
สนับสนุน
ครับ
ค่ะ
ก็มาทำกิจกรรมกันที่นี่นะครับให้
ค่ะ
ครับวันนี้มาหลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไหนคนไหนครั้งไหนคนนู้นคนนั้นคนนั้นไม่สามารถเอ่ยชื่อจะแนะนำตัวแต่ละคนนะครับรู้สึกว่าถึงทุ่มสองทุ่มยังไม่เสร็จนะครับ
พี่
เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำขอแนะนำตัวก่อนนะครับ พวกที่มาวันนี้ก็คือไอ้นี่ไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่ส่วนผมครับโจอี้เชิญยิ้มครับ เนี่ยเห็นไหมมันเป็นอย่างนี้นี่ อ่ะ ก็พี่ ออยนะครับผมพี่ออยว่าไงครับ
ครับ ก็ดีใจครับเป็นงานประจำปีของคุณหลงภาคภูมิอยู่แล้วโดยที่บรรณาตะเปลี่ยนนี้4 ปีแล้วครับท่านผอ. มาเหมือนเดิมแล้วเราจะมาตลอดจนถ้าเรามีลมหายใจก็ยังมากันอยู่ครับ
โอ้โห น้ำตาจะไหล
เพลงใหม่ล่าสุดนะครับรอเวลาสิ้นลมหายใจนะครับผมตอนนี้
โอ้โห แล้วครับนี่ โอ้ย
จะ 200,000 วิวแล้วครับผมนะครับ
เอ้ยเดี๋ยวครับพอเขามาคนเดียวหรือเปล่า
คนเดียว
หน้าตาสดใสสีพี่ก็เหมือนเดิมเลยผมไม่เคยมาครั้งแรกนะครับ
ครับ
อาจารย์ซบ
ครับครับวันนี้ก็ยินดีมากครับน้องชายคุณหลงภาคภูมิ
ใครเป็นน้องชายอ่ะ
น้องชายคนละพ่อ
ถามหรือยังครับถามหรือยังครับ
คนละพ่อแล้วคนละแม่ไหม
แล้วก็คนละแม่ด้วยฮะ
แล้วทำไมเขาไม่มาร่วมงานกับเราอ่ะ
เขาวันนี้ทำตัวเหินห่างนิดนึง
เขารังเกียจเราขนาดนั้นแล้วเหรอ
ไม่รู้มัน ครับก็ยินดีครับยินดีได้มาร่วมกิจกรรมกันครับ
ครับอาจารย์เอิงครับ ถ้าบอกแล้วท่านจะแนะนำกันเยอะ
ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็เป็นงานกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ที่เรามาร่วมนะครับนะ ก็มาด้วยใจครับนะมีงานที่ไหนขอให้บอกเราไปได้ทุกที่ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
คุณอาจารย์นิดนึงครับผม
มีหลายท่านนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณหลงแล้วก็ทีมงานทุกๆคนและทางโรงเรียนนะครับที่ให้มีโอกาสได้มาร่วมงานในวันนี้ขอบคุณมากๆครับ
ครับสวัสดีครับผมสุทัศน์สุวรรณพานิชนะครับ ข้าราชการบำนาญโรงเรียนบ้านทุ่งนาตะปิ่นนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณคณะของคุณโจอี้กาน่า คุณออยธนพัฒน์นะครับแล้วก็คุณ หลงภาคภูมิแล้วก็มกระจายนะครับ ที่ได้ มา ร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียนบ้านทุ่งนาตะปิ่นนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับทุกท่านเลยครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
จะสรุปยังไงนะครับเพราะว่าหลายคนหลายท่านนะครับ ขออนุญาตนะครับผมจะประกาศนะครับเดือนหน้าผมจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับไหนๆผมมาช่วยพวกคุณที่สุพรรณนะครับงานผมพวกคุณต้องไปด้วยนะครับ
ไปแน่ครับ
ผมเรียนเชิญนะครับแล้วผมจะเอาซองมาแจกให้ทุกคนในสนามบอลนะครับ อะไรนะงานที่ไหนนะอ๋อแอฟริกาครับ ไปไหมครับ เอาละครับปิดกิจกรรมวันนี้นะก่อน
ครับ พบกันในกิจกรรมข้างหน้านะครับวันนี้ SCP News แล้วครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
พี่นาส่งให้เดียวด้วยแล้วก็พี่นามาเองอย่างนั้น สุดท้ายก็เก็บโทรศัพท์นะครับ เย่เบาๆ